พระเจ้าโทรมา ก็คือพระเจ้าปลุกนั่นแหละ ตั้งแต่ตีสอง ก็เลยอธิษฐาน แล้วก็ตานินก็เปิด พระคัมภีร์ ตกอยู่ในพระคัมภีร์อันน่ะเยเรมีย์บทที่ห้าสิบเอ็ด อันนี้ก็แล้วแต่ ความเชื่อนะครับ แต่ผมคิดอยู่ในใจเนี่ย เป็นเรื่องอันน่ะ สงครามที่เกิดขึ้นนะ ปัจจุบันนี้นี่นะอยู่อิสราเอลกับอันน่ะ ฮามาส แต่ความจริงแล้วนะพระคำของพระเจ้านี่ ความเชื่อนี่มาจากการได้ยิน ถ้าว่าบ่อธิบายนี่ก็จะบ่เข้าใจ ตานินเข้าใจอยู่อยู่ในพระคัมภีร์นี่แต่ว่าตานินเนี่ยจะอธิบายบ่ได้ อยู่ในพระคัมภีร์นี่เว้าเกี่ยวกับบาบิโลน บ่ได้เว้าเกี่ยวกับ โลกนะครับ และ ตานินจะอันน่ะ ก๊อปปี้เสียงและให้พี่น้องฟังแล้วก็พิจารณา
พระยาเวห์ตรัสดังนี้ บาบิโลนจะต้องล้มลง เนื่องด้วยคนอิสราเอลที่ถูกฆ่า ดังคนแห่งแผ่นดินโลกทั้งสิ้นที่ถูกฆ่าได้ล้มลงเพราะบาบิโลน เจ้าทั้งหลายผู้ที่รอดจากดาบรีบไปเถิดอย่ายืนนิ่งอยู่จงระลึกถึงพระยาเวห์จากที่ไกลและให้กรุงเยรูซาเล็มเข้ามาในจิตใจของเจ้า เราอับอายเพราะเราได้ยินคำเยาะเย้ยความอัปยศคลุมหน้าเราไว้เพราะคนต่างชาติได้เข้าในสถานนมัสการแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสว่าเพราะฉะนั้นดูสิวันเวลาจะมาถึงเมื่อเราจะลงโทษรูปเคารพของมันและคนที่บาดเจ็บจะคร่ำครวญอยู่ทั่วแผ่นดินทั้งสิ้นของมัน พระยาเวห์ตรัสว่า ถึงแม้บาบิโลนจะขึ้นไปบนสวรรค์ และถึงแม้มันจะสร้างป้อมกันที่สูงอันเข้มแข็งของมันไว้ บรรดาผู้ทำลายจากเราก็จะมาสู้มัน มีเสียงร้องมาจากบาบิโลนการทำลายอย่างใหญ่หลวงจากแผ่นดินของคนเคลเดีย เพราะพระยาเวห์กำลังทรงทำให้บาบิโลนเป็นที่ทิ้งร้าง และทำให้เสียงอันดังของมันเงียบลง คลื่นของเขาทั้งหลายคะนองเหมือนน้ำมากเสียงอึกทึกของเขาก็เปล่งออกมา เพราะว่าผู้ทำลายได้มาสู้กับมัน คือสู้กับบาบิโลน บรรดานักรบของมันถูกยึดแล้วคันธนูของพวกเขาถูกหักเป็นชิ้นๆ เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการตอบแทนพระองค์จะทรงตอบสนองเป็นแน่ เราจะทำให้เจ้านายของมันและนักปราชญ์ของมันมึนเมา พวกข้าหลวงของมันเจ้าหน้าที่ของมันและนักรบของมันพวกเขาจะนอนหลับอยู่เป็นนิจไม่ตื่นอีกเลย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระนามว่าพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า กำแพงอันกว้างขวางของบาบิโลนจะถูกปราบลงให้ราบเสมอพื้นดินประตูเมืองสูงของมันจะถูกเผาด้วยไฟ บรรดาประชาชนจะทำงานอย่างไร้ผล และชนชาติทั้งหลายจะเหน็ดเหนื่อยก็เพื่อเผาไฟเสียเท่านั้น